หวานไม่แผ่ว หมากคิมล่องเรือสุดสวีท แฟนคลับกดดันลุ้นข่าวดีต้องมา เรียกว่าเป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิง ที่ชาวเน็ตลุ้นอยากเห็นข่าวดีสักทีสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญ กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มหมากออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่าอยากจะแต่งงานแล้ว รอเวลาและจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งเรียกว่าเป็นทริปที่บีบหัวใจแฟนคลับหมากคิมลุ้นข่าวดี จนตัวเกร็งมากมากเพราะทั้งคู่ได้ควงกันบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงต่างประเทศ และมีโมเมนต์น่ารักออกมาอวดชาวเน็ต ล่าสุดเรียกว่าข่าวดีต้องมาแล้วล่ะ เมื่อหนุ่มหมากกับสาวคิม พร้อมใจกันโพสต์ภาพสวีทปนความน่ารัก ขณะล่องเรือรับลมชิลๆ งานนี้แฟนคลับก็ไม่พลาด เข้ามาคอมเมนต์กดดันหนุ่มหมาก อาทิบรรยากาศได้มากต้องขอแล้วแหละ คุกเข่าขอสักที ลุ้นจนตัวเกร็ง ข่าวดีต้องมาแล้วล่ะ และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ